ลงเรามานี่เดี๋ยวเทเวลาละ
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะ ไปรับชมนะครับเจ้า REVO นะตอนนี้เราอยู่ใน REVO นะ นี่ บรรทุกปาล์มกันอีกแล้วนะครับ วันวันนี้ก็เดี๋ยวบอกวันที่ก่อนนะวันนี้เป็นวันที่ สิบนะพุธที่สิบมิถุนายน สองห้าหกสามนะครับก็ราคาปาล์มนะอัปเดตกันหน่อย เมื่อวานก็ราคาขึ้นมาสิบสตางค์นะ หน้าโรงงานสามบาทสี่นะครับ แต่วันนี้ไม่รู้จะขึ้นหรือลงนะน่าจะขึ้นนะผมว่า ถ้าไงเดี๋ยวค่อยอัพอัปเดตคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคลิปนี้ก็สามบาทสี่ไปก่อนนะครับที่โรงงานนะ ที่ลานแต่ว่าหนอมก็ สองบาท
สามบาท
เอ้ยสามบาทนะครับสามบาทมันจะต่างกันอยู่ประมาณสี่สิบสตางค์นะ เอ้าเดี๋ยวไปดู REVO บรรทุกปาล์มนะครับ อ๋อน่าจะยังไม่บรรทุกก่อนครับนี่ดูเส้นทางก่อน เส้นทางก่อนไปบรรทุกปาล์มนะ เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็นี่มันเป็นเส้นทางนะ เส้นทางตอนไปบรรทุกนะครับ ก็เป็นทางลูกรังนะมากมายด้วยอุปสรรคอีกแล้วนะ คือจึงตัดขาดนะ อย่าเครียดก็อย่าเครียดอ้าวนี่เป็นทางลูกรัง ก็แปลงนี้ก็น่าจะทั้งวันนะวันนี้ นะ วันพุธที่สิบนะวันนี้ ทั้งวันแน่นอน อาจจะเห็นเรนเจอร์บรรทุกด้วยนะแปลงนี้ อาจจะมีติดลมแน่นอนนะเมื่อเช้าใส่เสื้อผิดก็ เมื่อเช้ารีบๆนะใส่เสื้อผิดกันเลยทีเดียวเชียว
คนใต้ก็ว่าโซ่ยต่างวัน
โชยทั้งวัน เนี่ยมาจู
แล้วเลี้ยวทางนี้ไหม ทางไหนไหม
ไปทางไหนแล้วเลี้ยวขึ้นมา
ไปทางนี้เลยเจ๊
ไปทางดู ทางนี้เลี้ยวไหมนะ เออไม่ วัดดีจริง
ทางนี้เลี้ยวไม่ได้เลย
ไม่รู้จะแทงได้ถึงไหนแล้วนะ
นี่ไปทางนี้
ไปทางนี้ไปต้องเวียนเข้าทางนู้น
เข้าทางนี้ก็ได้
ไม่ได้กองพางก็กองทางอยู่
ทางนี้ไม่ได้เหรอคะ
มันสูงไปทาง
เข้าทางไหนคะ
ไหน ทางนู้นมันทางไม่ใช่ทางในริมนู้น ทางนั้น เอา ก็จะมาดูเส้นทางนะตอนไปบรรทุกปาล์มทางนู้นเลย
เข้าทางไหนคะซ้ายตรง
แล้วเข้าทางนู้นเลยไหม
ทางตรงนี้ก็ดีมันนะ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ก็ได้นะ
จะเข้าโฟวิวไหม
ซอฟๆก่อนตรงนี้ก่อน
เข้าโฟวิวไหมคะ
อ้าวนี่เดี๋ยวเราไปดูภายนอกรถ
ไม่ต้องเข้านะ เดิมๆก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจอดก่อนดิ
เดิมๆก่อนนะไม่ไม่ต้องเข้าโฟวิวนะ
นี่ครับ
เดิมๆนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าขับสองนะไม่ต้องลงโจกเดี๋ยวโคลนกระสาดเข้าใส่โอ้ยโชเฟอร์มันไป
ดีรู้แล้ว
กวนตีนจริง ขับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเพราะถ่ายไอ้ถ่ายไม่ทันนะ เอานี่เส้นทางนะก่อนเข้าไป ขับสองพอลองขับสองก่อนมา นี่น้ำนะครับ เราจะลองขับสองไปเรื่อยๆนะ ว่าจะติดเบานะครับ รีโวนะกับ เอ ซี สองพันนะเข้าขับสองไป จิบจิบนะครับจิบจิบ ไม่มีฟรีเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยโอ้โหไปได้ ถ้าแบบนี้ Ford Ranger น่าจะไปได้นะผมว่า นี่ก็คือเส้นทาง ไปบรรทุกปาล์มนะครับ หญ้านี่ก็รกดีจริงๆ เข้ากับสองนะครับตอนนี้ ให้ดูเส้นทางกันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปบรรทุกปาล์มก็น่าจะไว้เออ คลิปหน้ากันนะ โอ้ยสะดุดหญ้า นี่ทางเละเทะจริงๆนี่นี่นี่ฟรีฟรีโชว์ครับ ไม่เท่าไรครับไม่เท่าไร รอด้วยครับรอด้วย รอรอรอกูด้วยครับ <laughs> อย่ารีบครับอย่ารีบ นะเส้นทางก็ ไม่ยากมากสักเท่าไหร่ เนี่ยหัวพยศครับมันหัวจะขวิดกูเปล่าเนี่ย กลัวหัวจะมัดเลย ไปก่อนนะไปก่อนตบหัวก่อนแม่เจ้าไอ้หัวนี่มันช่างดุดันซะเหลือเกินดูเขามาดิ เอ้าไปดูรีโวกันต่อ ไปเลยครับไปช้าๆครับ ก็ฝนตกนะเมื่อคืนตกโคตรหนักเลย นี่ครับเจอแฉะกันเลยทีเดียวเชียว นี่ครับ หญ้าเขียววัวกินไม่ทันกันเลยนะครับเนี่ย รอก่อนครับรอก่อน นี่ครับลุง ลุงเนินนิดนึงนะ อืมเขาได้มาแทงกันหรือยังเนี่ย นี่ก็ให้รับชมเส้นทางนะครับ ความลำบากนะไอตอนรถเปล่าๆเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้จะรีบไปไหนวะไม่ได้ถ่ายเลย นี่ครับน้ำขังกันเลยทีเดียวเจียวเดี๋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 ยวยังไม่เห็นมุมเลยโอ้ถอยไปไป ไปยังไงเนี่ย นี่น้ำนะครับ โอ้จะรีบไปไหนไม่ได้ถ่ายเลย นี่น้ำ นะแบบช้าๆครับไม่ต้องรีบครับ เร็วเกินก็ไม่ดีละมา เร็วก็อาจจะไม่เห็น เฮ้ยลุยน้ำมันไม่มากเท่าไหร่นะ ไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ทำฟรีล้อครับฟรีล้อโอ้ยฟรีล้อฟรีล้อ ฟรีล้อโชยเหยียบแรงๆดิ เฮ้ย รีโวเราเอาอยู่นะเฮ้ย ก็เป็นเส้นทางนะครับ นี่ปาล์มก็ได้ตัดไว้บ้างแล้วนะ ก็ใช้ได้แปลงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับนี่ก็มาอยู่ในรถกันก่อนนะ ก็เดี๋ยวไปดูตรงที่มีโคลนตรงไหนนะเดี๋ยวเราก็จะไปลุยตรงนั้นนะ ดูรวงไม่ได้เก็บครับเนี่ย ถ้าทางปางตรงนี้หลบได้ก็หลบมั่งนะมันรถเป็นทลอยหมดแล้วเป็น
ทะลอยคืออะไร
<laughs> เป็นรอยเป็นรอยครับทลอยคืออะไร
ทะลอยคืออะไรช่วยกัน
เอานี่ข้างหน้าเนี่ยจะมีโคลนนะ จะได้รับชมนะครับว่าขับสองเนี่ยมันจะไปได้หรือเปล่านะไอ้ขับสอง ตรงนี้ไม่ติดมั้ง
ตรงนู้นตรงตรงหน้า ตรงโคนใหญ่ อยู่มาเล่นทำไมครับ
นี่ครับเรามาขับรถเล่นกันก่อนมาสำรวจนะจอดก่อนครับจอดก่อน
อุ้ยตรงนี้รถติดแล้วนี่
นี่ครับก็มาดูนะ รีโวอีกแล้วนะนี่ดูเส้นทางก่อน มาสำรวจเส้นทางก่อนนะว่าเรนเจอร์จะวิ่งได้เปล่านะครับ ก็เราจะเอาเรนเจอร์ไปก่อนนะ ถ้ารีโวขับสองนี่ก็ตอนนี้กำลังเข้าขับต่อไปได้ก็เรนเจอร์ก็ไปได้นะ เพราะอาจจะสองคันอีกแล้ววันนี้ นี่ครับเส้นทาง โอ้โหแม่เจ้าแรงบิดเขามหาศาลจริงๆไอ้รีโวเนี่ย นี่ต้องรอยครับ ก็รถเปล่าก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้ารถหนักนี่อาจจะเหนื่อย ลองไปข้างหน้าดูครับไปข้างหน้าดู นี่ครับถือว่าคลิปนี้มาเล่นนะมาเล่น <laughs> มาเล่นก่อนบรรทุกปาล์มนะครับ มา test มา test นะ ตรงไหนเรนเจอร์มาไม่ได้เราจะก็จะเอาเรนเจอร์ลบนะ ไหนเอาไม้ดิเอาไม้ดิ เอาไม้อีกสักรอบดิไม่เห็นเลยเมื่อกี้ เขาขับสองนะเขาขับสองบอ ขับสองเอาอยู่ครับรีโวเรา โอเค ไปค่อยๆพอแล้วเอาเดินหน้าไปเลย ค่อยๆครับค่อยๆ ไม่ต้องรีบนะมันมองไม่ทัน ค่อยๆครับมองไม่ทันไปแบบค่อยๆแล้วก็ค่อยเร่งเอา นี่ครับรถเปล่าแล้วมันเก่งจริงๆนะรีโวเนี่ย รถหนักนี่ก็เริ่ม <laughs> รถหนักก็จมแล้วป่านนี้
ไงบ้างคะ
ก็จะได้ครับจะได้
ขับสองค่ะขับสองมาดูเลยค่ะ
ขับสองนะเนี่ย ไม่ใช่ปัญหานะขับสอง
ดูในรถเลยค่ะดูรถเลยค่ะ มีคะ
ครับเดี๋ยวก็เราไปเช็คเส้นทางอีกเส้นทางนะว่าเออ จะไปได้หรือเปล่านะ โซนนี้ก็น่าจะไปไม่ได้นะรีโวยังฟรีล้อขนาดนี้เลย ก็จะให้เรนเจอร์นะเรนเจอร์ ไปบรรทุกที่มันแห้งๆดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวให้รีโวมาบรรทุกนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปทางซ้ายครับ เช็คทางครับเช็คทาง คนเกี่ยวก็ไม่มานะวันนี้รายการจริงๆเลย งั้นครับเส้นนั้นเลยเส้นที่ติดๆนั่นมาไหน
ทางนี้
ขวา
ไม่ไม่มีจริงๆนะ มีมากกว่าบอกว่าลุง
ตรงนี้แหละ ไปเลยมันจะบอกให้หยุดก็หยุด
เอาตรงนั้น
อืมเอาหยุดเลย ลงไปก่อนครับนี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราต้องเช็คนะอ่า มามันจะไปได้เปล่า จะได้ไม่ต้องเอาฟอร์ดลงมานะ ก็ ก็ <laughs> ดูแล้วก็ไม่ต้องเอาฟอร์ดมานะทางนี้ อาจจะไม่อยู่ตรงนี้ โอเค น่าจะมาไม่ได้ฟอร์ด ไอ้รีโวทุกเอาตรงนี้ ไปเดี๋ยวเดินหน้าไปหน่อย ทางนู้น โอเคครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้กันนะเช็คเส้นทางนะว่าเออฟอร์ดเราจะไปได้หรือเปล่านะ ดูจากการฟรีล้อของรีโวแล้วฟอร์ดน่าจะไปไม่ได้นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม